สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแกะดำเล่นฟีฟ่านะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวแผน สามสี่สาม นะครับของโค้ชอันโตนิโอคอนเต้นะครับจากทีมเชลซีนะครับที่หลังจากใช้แผน สามสี่สาม แล้วเนี่ยสามารถเก็บได้ถึง แปด นัด เก็บชัยชนะได้ถึง แปด นัดรวดนะครับโดยยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูนะครับ clean sheet ถึง หก ครั้งแล้วก็เสียเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็
She got a smile of herself in that
จะมาทำการลองเล่นดูนะครับก็
she's a winner.
จะมีแผนประมาณนี้นะครับก็ สามสี่สาม เนี่ยนะครับก็มีมาติกกับคองเต้นะครับ
My mind like a
ส่วนบางตัวก็อาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอัปเอลเซต้าเนี่ยนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันเป็น แอล บี กับ อาร์ บี นะครับเข้ามาใช้ก็แปลกๆหน่อยนะครับ
next or your last.
ถ้าจะปรับให้เข้ากับในเกมนะครับแต่ส่วนที่ชัดเจนเลยก็คือ เดียโก้คอสตานะครับผมจะใช้เป็น เอส ที นั่นแหละแต่ผมเอามายืนต่ำหน่อยมันก็จะคอยมาเก็บบอลให้เพื่อนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นเอดอนฮาซานะครับตามที่รู้กันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับผมก็เล่นสบายหน่อยเพราะว่า ทางทางสมาชิกที่ส่งมาให้เนี่ยเขาก็มีไว้ให้เล่นถึงสองตัวนะครับกองหน้าผมก็จะเปลี่ยนกับตอเลสบ้างนะครับบางนัดก็มีบาชุยี่บ้างครับแล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่นัดนะครับส่วน แท็กติกก็จะประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมคิดนะครับก็ถ้าเล่นบอล สามสี่สาม นะครับส่วนใหญ่จากประสบการณ์ในเกมแล้วเนี่ย เราก็ต้องต่อบอลเยอะหน่อยครับจังหวะยิงก็ต้องค่อนข้างรอบคอบนะครับและถ้าเสียบอลต้องรีบ pressing สูงๆนะครับกดดันบอลไว้นะครับ
Open for somebody
แล้วก็เอาบอลมาคืนให้เร็วที่สุดนะครับข้อสำคัญก็คือว่า อย่าเล่นพรวดพลาดนะครับถ้าเล่นพรวดพลาดนี่เสร็จไปเลยต้องใจเย็นหน่อยๆนะ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับกับการ
but
ทำคลิปตัวนี้นะครับ
can't uh find the words I really wanna
เราก็มาชมกันที่คลิปแรกกันเลยนะครับก็เป็นการต่อบอลนะครับจะเห็นว่าคอสตาลงมาต่ำนะครับตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ก็จะชิ่งกันไปชิ่งกันมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับต่อบอลไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ทักษะนิดหน่อยครับไม่ได้กดยากอะไรนะครับเดี๋ยวจะ ส่งลิงก์สอนไอตัวท่าตัวนี้ง่ายๆครับง่ายจริงๆมานะครับจังหวะนี้ก็อาซาครับส่วนใหญ่อาซาจะเป็นตัวนำทัพนะครับเพราะว่าในเกมก็เขาก็ขีดพลังค่อนข้างเยอะนะครับก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับก็จะประสานงานกับคอสตานะครับแล้วก็แบ็คเอ่อโทษทีครับปีกซ้ายก็คือเปโดนะครับคอยทำเกมเจาะทางด้านซ้ายจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมก็อัดมาเรื่อยๆนะครับตามคลิป ก็จะเอาวิธีที่เสถียรที่สุดนะครับก็คือการต่อบอลเนี่ยนะครับ อย่างนี้ครับแล้วก็ล็อกเข้ามาแค่นี้ครับแล้วก็ยิงนะครับ บางทีก็ใช้ส่วนใหญ่จะใช้คอสต้านะครับแต่บางทีก็ถ้าคอสต้าเจ็บก็เป็นตอเลสหรือว่าเคสโปบาชูยี่นะครับก็ต้อง ขอบคุณท่านสมาชิกอีกครั้งครับที่ทำให้ผมได้ทำคลิปนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เนี่ยครับขึ้นเกมทางซ้ายลูกนี้ก็ มานะฮะ หาจังหวะอยู่ก็มาที่เปโดอีกครั้งครับ ล็อกมาที่อาซาหาไม่ได้ก็ถอยกลับเรื่อยๆนะครับใจเย็นไว้ก่อนนะครับ เนี่ยฮะพยายามดึงเกมนะครับ อีกอย่างหนึ่งสาระสำคัญนะครับก็คือ ถ้าเราเจาะไม่ได้ในทางที่เราเจาะมาปกติเนี่ย
She got the eyes that remind me of skies with the stars in the dark in the middle of the summer.
หรือว่ากองหลังเขาแน่นจริงๆเนี่ยเรา ก็ ทำการครองบอลให้ได้มากที่สุด
She got a smile like the sun when it rises.
ครับอย่าใจร้อนนะ ครับเพราะว่า
Sad man probably lost her because she's a winner.
ถ้าเราใจร้อนเนี่ยเราไม่สามารถเล่น
She like the same shit I like, seem like my type, man, I think so, but I never met her.
แผนนี้ได้เลยนะครับ ดูการเคาะ บอลไปเรื่อยๆนะ ครับ
But she stay in my mind like a book and it's fine.
ถ้าไม่มีโอกาสหรือมันไม่เห็น ช่องจริงๆ
What I mean is I probably won't forget her.
ผมก็ไม่ค่อยไปนะครับผมก็ดึงไปดึง มาอย่างนี้ทำให้คู่ต่อสู้โมโหด้วย
And I kinda wanna meet her. I feel like I could treat her in ways that she never really did.
อีกอย่างหนึ่ง นะครับนี่ก็มันจะเห็นช่องขึ้นมา เองนะครับก็
I'm not trying to move fast, not trying to be your next or your last.
น่าจะ พิสูจน์ได้นะครับก็เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ยก็
I just wanna be your friend.
เป็น
We can start it off with that, baby, but I unpack.
ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเงิน A ถึงทอง
But the don't fast, we can keep it moving.
ขึ้นไปนะครับก็
We in a different place where they say good things come if you wait.
น่าจะ โอเค นะครับแต่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่างที่บอกก็คือ ใจเย็นที่สุดครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเล่นแผนนี้นะ แล้วเรา แล้วเราใจร้อนน่ะ เอ่อ โดนสวนกลับมาเนี่ยก็คือ ถ้าเกมรับไม่แน่นจริงๆนะครับ ดักบอลไม่เก่งอ่ะ ยังไงก็โดนนะ เพราะว่า เจอกับ พวกนี้แล้วด้วยกองหลังแค่สามตัวยังไงก็ลำบากนะครับ ก็หาจังหวะอย่างนี้ครับ ก็ส่ง ยิงเข้าไปได้นะครับ ก็มาดูกันอีกสักจังหวะนะครับ ในการต่อบอลก็นันนี่เอาวิกเตอร์โมเสสลงด้วยนะครับ พูดถึงเชลซีนะครับ ตอนนี้ผมที่ผมอัดนะครับ ผมก็เพิ่งไปอัพเพจมานะครับ เกี่ยวกับข่าวที่ว่าเชลซีได้ถึงสาม เอ่อ สามรางวัลด้วยกันนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ของพรีเมียร์ลีกก็คือคอนเต้ได้โค้ชยอดเยี่ยม คอสตานักเตะยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เปโดได้ประตูสุดสวยนะ ครับของพรีเมียร์ลีกนะ
She got the eyes that remind me of skies with the stars in the dark in the middle of the summer.
เขาก็ดีจริงๆนะฮะ จังหวะนี้ครับ สวน เข้าไปโอเคยังหม่ง
She got a smile like the sun when it rises.
ได้นะครับ
Sad man probably lost her because she's a winner.
ประมาณนี้ครับก็ต่อบอลเรื่อยๆนะครับ
She like the same shit I like, she seem like my type, man, I think so, but I never met her.
ตามตามใน เกมด้วยนะครับ ปลาอยู่เข้า กับของจริง นะครับ
But she stay in my mind like a book and it's fine.
ถ้าในเมื่อ เราเริ่มต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะชินเองนะครับ
What I mean is I probably won't forget her.
แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับได้นะ ครับ
And I kinda wanna meet her. I feel like I could treat her in ways that she never really did.
บางจังหวะก็พลาดก็ มีครับแต่เอา จังหวะที่มันได้นะ
I'm not trying to move fast, not trying to be your next or your last.
มา เพื่อให้ดูกัน เพื่อเป็นเป็นแนวทางอย่างชัดเจน
I just wanna be your friend.
นะครับจะได้
We can start it off with that, baby, but I unpack, but the don't fast, we can keep it moving.
มี แผนการที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ นอกจากนั้นก็ จากการต่อบอล มันก็มีจังหวะสวน
We in a different place where they say good things come if you wait.
กลับด้วยนะครับที่ทำได้ก็บ่อยนะครับ หลายๆจังหวะนะครับ ขึ้นมามีสามตัวอย่างนี้ครับ เห็นเลยทุกครั้งนะครับ ถ้าวางแผนตามผมเลยเนี่ย มันจะมีสามตัวแบบนี้นะครับ ขึ้นมาซ้ายกลางหน้านะครับ ก็ใช้ทักษะนี้นะครับ ที่ อันนี้ผมเรียนกับพี่ไวฟีฟ่า What the fuck มานะครับ เขาก็สอนจังหวะล็อกบอลอย่างนี้นะครับ ทำให้การกดมันกดง่ายมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ สามารถใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ข้างข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็สวนกลับอีกจังหวะครับอย่างที่บอกครับมีสามตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็ทำชิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับก็ ไม่มีปัญหาครับลูกนี้ยิงเข้าไปนะครับเปโด ไม่รู้ว่าในตำแหน่งตัวจริงอยู่ทางไหนนะครับแต่ผมเอาซ้ายแล้วเล่นดีมากเลยครับเอาไว้ตรงตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ จังหวะนี้ก็สวนอีกครั้งครับอันนี้ก็เป็นการปล่อยบอลนะครับกด อาร์ สอง นะครับ หรือว่าปุ่ม ชิปไม่แน่ใจเหมือนกันครับในคีย์บอร์ดผมก็ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนานแล้วเหมือนกันนะครับ ลูกนี้ก็เกือบได้ประตูครับ แต่ไม่ได้นะครับ ว่าก็ว่าไปแล้วเนี่ยอาซานี่มันเร็วมากนะครับ ขึ้นมาครับจังหวะนี้ตัดบอลได้นะครับเนี่ยครับใช้ความเร็วของอาซานะครับแล้ว
Yeah,
ก็
doors are open for somebody like you.
ล็อกเหมือน เดิมครับที่ว่าจังหวะเดิมเลยครับ
And I've been hoping one day I too
ใช้ได้ผลจริงๆครับ
open up
ถึง
and show you who I really am.
ถึงล็อกไม่ ได้ยังไงบางทีก็
One plus one equals two.
ล็อกเล่นอยู่แถวนั้นให้คนอื่น
It's better than I really am.
รำคาญก็ได้
I know my math sucks.
นะฮะ
I know I rap, but it's kinda how I reach people when I can't.
ประมาณนี้ครับ เนี่ย จังหวะสวนกลับอีกจังหวะหนึ่ง
Uh,
ครับต่อ
find the words I really wanna say.
บอลมาที่อา ซานะครับ
I love music. Maybe you could
ถือว่าเจ๋งมากครับไม่เคยเล่นอาซาสักทีนะครับเล่นดาวรุ่งแต่อาซามันแพงแล้วไม่เคยเล่นนะ ล็อกเข้ามาก็ยิงได้ครับจังหวะนี้เป็นจังหวะสวนกลับอีกจังหวะหนึ่งที่ทำได้นะครับ ก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับก็จะมีทั้งจังหวะสวนกลับนะครับ จังหวะต่อบอล หลายๆจังหวะนะครับผมก็อัดมาลอง ให้ดูกันนะครับเผื่อจะชอบลูกนี้เป็นการชาร์จบอลครับคิดไม่ออกนะ โยนมาแต่ทำไม่ค่อยได้บ่อยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยเล่นก็ไม่ค่อยจะ คอสบอลไปเท่าไหร่นะครับชอบการเล่นสไตล์ต่อบอลบนพื้นมากกว่านะครับ แต่ถ้าสายต่อบอลเนี่ยก็ต้องลอง ลองไปหาดูคลิปอื่นๆนะครับน่าจะ
She got them eyes that remind me of skies with the stars in the dark, in the middle of the summer.
มี วันนี้ก็ได้อีก ครั้งครับ
She got a smile like the sun when that rises, sad man probably lost her, because she's a winner.
แผนนี้ก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่จะเน้นไปที่การต่อบอล จะเป็นส่วนใหญ่นะ
She like the same shit I like.
ครับการสวนกลับ
If she seen like my type, then I think so, but I never met her.
ก็มีผลเพราะว่า มันจะยืนห้อยอยู่สามตัวนะครับ
But she stay in my mind like a book in the spine.
ตามที่ เห็น จาก
What I mean is I probably won't forget her.
จังหวะที่ ผ่านๆมานะครับ ตรงนี้ก็คอสเข้าไปครับ
And I kinda wanna meet her. I feel like I could treat her.
ก็ไม่ถือว่าแย่ นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดไม่ออกยังไง เนี่ยมันก็คอส
I'm not trying to move fast, not trying to be your next or your last.
ได้ครับ มัน มันมันก็ต้อง มี
I just wanna be your friend.
ลูกหลากหลายกันบ้างอะนะนะ
We can start it off with that, maybe build our own path.
นะครับ
If it don't last, we can keep it moving.
จังหวะ นี้ ก็
We in a different place where they say good things come if you wait, and I can prove
คอต้านะ ครับ มาที่ อะไรวะมองไม่เห็นครับในหน้าพรีวิวมันมองไม่เห็นนะครับ เปโดอ๋อโอเคจังหวะนี้ก็เป็นลูกทริคนะครับเทคนิค ที่เวลา ใช้กดหลอกยิงเนี่ยมันจะเข้ามาอีหลอกนั้นตลอดเลยนะครับผมก็ใช้ได้บ่อยนะครับได้บ่อย หลายๆครั้งเลยทีเดียวตัวนี้ก็เริ่มสำคัญแล้วแหละเดี๋ยวยังไง ก็อย่าลืมดูที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ที่พี่ไวเขาสอนไว้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับบางทีเหมือนได้ใจนะครับใช้ขึ้นมาบุกทางซ้ายนะครับตามสูตรของเราแล้วก็ล็อกครับ ล็อกแบบนี้ครับถ้าไม่ได้ก็วนกลับนะครับ อย่างน้อยเขาหงุดหงิดนะครับเชื่อผมเนี่ยก็ได้ครับอันนี้รู้สึกจะเป็นในเกม ในเกมเดียวกันด้วยนะ ผมก็ใช้จังหวะนี้ได้ตลอดเลย ซัดเข้าไปที่ มุมกลางเหมือนเดิมแต่เขารับได้ครับลูกนี้ เชี่ย โอเค ยังไม่หมดนะยังไม่หมดจริงๆมีเยอะอยู่บางบางจังหวะก็ไม่ได้อัดไว้นะครับก็เอามาตามที่อัดนี่แหละกัน นี่ก็ล็อกไปล็อกมาเรื่อยๆนะครับทั้ง L M L W นะครับสองตัวนี้ถือว่าจี๊ดเลยทีเดียวพยายามลูกนี้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร มาดูอีกจังหวะหนึ่งนะ
Yeah,
ครับ
doors are open for somebody like you.
ผมก็ ทำบ่อยครับ ส่วนใหญ่ก็
And I've been hoping one day I too
จะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็
open up and show you who I really am.
ทำไปก็ยัง ยังดีกว่า
One plus one equals two, which is greater than a million.
ที่ บางทีมันตันนะแล้วเราก็คิดไม่ออกนะ
I know my math sucks, I know I rap, but it's kinda how I reach people, but I can't uh
ครับ บางทีก็ได้บางที ไม่ได้ก็ถือว่า เนี่ยจังหวะนี้ ก็ได้จังหวะนี้นะ ครับ
find the words I really wanna say.
ล็อก ซ้ายล็อกขวาครับถือว่า
I love music, maybe you could make me feel the same way.
สำคัญ ครับ ล็อก
Like
ไม่ได้ผลก็ทำให้เขาอารมณ์เสียได้นะครับ
around shit. Confidence, I really like the sound
อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ไม่ค่อยได้อัดนะครับช่วงนี้เพราะว่ามีงาน
and I kinda wanna meet her.
ที่เป็นงานประจำนะครับก็
I feel like I could treat her with ways that she never really been.
ทำให้ได้ทำคลิปออกมาน้อยนะครับแต่ ก็
I'm not trying to move fast, not trying to be your next or your last.
ยังไงก็ตัดติดตาม เพจ
I just wanna be your friend.
แกะ ดำเล่นฟีฟ่าได้ตลอดนะครับ เพราะว่าผมจะอัปเดต
We can start it off with that, maybe go to
ข่าวสารทั่วไปนะครับมันก็ส่งผลโดยตรงกับในเกมนะครับว่า
They say good things come
เราก็ รู้ว่าตัวนั้นเล่นดีเล่นไม่ดีนะครับก็ข่าวทั่วไปเกี่ยวกับคนรักฟุตบอลนะครับคนเล่นเกมส่วนใหญ่ก็ชอบฟุตบอลกันอยู่แล้วนะครับ
wait.
ยังไงก็วันนี้ผมก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับพูดติดๆกับขัดในก็ สามารถคอมเมนต์วิจารณ์กันได้นะครับไม่มีปัญหานะครับยังไง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอ ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
She got the eyes that remind me of skies with the stars in the dark in the middle of the summer. She got a smile like the sun when that rises at night. Probably lost her because she's a winner. She like the same shit I like.